พี่ตูนคัมแบ็กแล้ว ชวนวิ่งการกุศลก้าวเพื่อน้องปีที่ 2 วิ่ง 109 กิโลเมตรเพื่อน้องๆ พี่ตูนคัมแบ็กแล้ว ชวนวิ่งการกุศลก้าวเพื่อน้องปีที่ 2 วิ่ง 109 กิโลเมตรเพื่อน้องๆ รายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย จะถูกนำไปใช้สนับสนุนน้องๆ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องออกกำลังกายกัน กลับมาทวงบัลลังก์งานวิ่งเพื่อสุขภาพ ใส่ใจร่างกาย พร้อมยังได้สร้างกุศลยิ่งใหญ่อีกครั้ง สำหรับตูนบอดี้สแลม ที่ขอชวนทุกคนฟิตร่างด่วนแล้วมาวิ่งไปด้วยกัน เพื่อหาทุนการศึกษาให้กับน้องๆในโครงการก้าวเพื่อน้องปีที่ 2 Virtual Run 109 คำขอบพระคุณ เป็นการสานต่อกิจกรรมวิ่งก้าวเพื่อน้อง Virtual Run ในปี 2563 ซึ่งรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย ถูกนำไปใช้สนับสนุนน้องๆที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แต่ยังไม่มีทุนไปต่อม.ปลาย หรือสายอาชีพได้ทั้งหมด 109 คนทั้งนี้การวิ่งเพื่อการกุศลครั้งนี้ ทางทีมงานได้มีแนวคิดในการนำตัวเลข 109 ตามจำนวนของน้องๆ มาตั้งเป็นระยะทางวิ่งของ Virtual Run โดยกำหนดให้มีระยะทางวิ่งทั้งหมด 109 กิโลเมตร โดยเริ่มวิ่งสะสมระยะทางได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม จนถึง 28 กุมภาพันธ์ 65 รวมระยะเวลา 59 วัน ซึ่งการวิ่งในครั้งนี้จะมีของที่ระลึกสุดพิเศษมอบให้กับนักวิ่งทุกท่าน ที่สามารถวิ่งสะสมระยะทางได้ตาม checkpoint ซึ่งมีทั้งหมด 6.6 ของรางวัล ซึ่งเราตั้งใจจัดเพื่อหารายได้สมทบทุนร่วมกับพี่ตูนบอดี้สแลม และรายได้ทั้งหมดไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพื่อมอบเป็นทุนการศึกษาแก่เด็กๆ ที่ต้องการความต่อเนื่องทางการศึกษา ขอให้ทุกคน burn กันให้เต็มที่ เสียเหงื่อกันให้โลกระบือไกล ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด